สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องอิชย์โอบพาเที่ยว วันนี้เราก็มาอยู่กับสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ภายในเกาะเมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ นั่นก็คือวัดพลับพลาไชยครับ วัดพลับพลาไชยไม่ปรากฏนามผู้สร้าง แต่สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
ปรากฏชื่อในพระราชพงศาวดาร ฉบับพันจันทนุมาศ เจิม ว่า
เป็นที่ตั้งทัพของเจ้าอ้ายพญา พระราชโอรสองค์ใหญ่ ของสมเด็จพระอินทราชา ก่อนจะเคลื่อนทัพออกมาเจอกับเจ้ายี่พญา พระราชอนุชาของพระองค์ที่ตั้งทัพอยู่ที่วัดชัยภูมิที่เชิงสะพานป่าถ่าน และได้กระทำยุทธหัตถีกระทั่งสิ้นพระชนม์บนคอช้างพร้อมกัน ทำให้เจ้าสามพระยา พระอนุชาพระองค์เล็กได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 จากนั้นวัดพลับพลาไชยได้ปรากฏชื่อ
ในพระราชพงศาวดาร ฉบับพันจันทนุมาศ เจิม
ในรัชสมัย ของ สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา ว่าระหว่างที่เกิดสงครามกลางเมือง สมเด็จพระนารายณ์ที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ได้ยกกองทัพ ออกจากพระราชวังจันทร์เกษม ซึ่งเป็นวังหน้า ผ่านวัดพลับพลาไชย เพื่อไปตั้งกองบัญชาการที่พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ กระทั่งได้รับชัยชนะ และเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ เป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สิ่งก่อสร้างภายในวัดนะครับ
วิหาร อาคารก่ออิฐถือปูน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 12 เมตร โดยประมาณ มีช่องประตูทางเข้าตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก จำนวน 2 ช่อง ภายในปรากฏช่องหน้าต่างอยู่ ในบริเวณผนัง ด้านยาวฝั่งละ 1 ช่อง ฐานชุกชีประดิษฐานพระพุทธรูปตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก พื้นภายในปูด้วยกระเบื้องดินเผา มีแนวกำแพงแก้วล้อมรอบ ลักษณะรูปแบบของสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย เจดีย์ประธาน เจดีย์ทรงระฆัง ตั้งอยู่บนฐานทรงกลม อยู่บริเวณด้านหลังวิหาร ภายในกำแพงแก้ว มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6 เมตร ลักษณะรูปแบบทางสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย จากการขุดตรวจพบร่องรอยของฐานเจดีย์แปดเหลี่ยม สันนิษฐานได้ว่าสภาพเจดีย์ที่เห็นในปัจจุบันได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้ว เจดีย์ลายหมายเลข1 เจดีย์ย่อมุมตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม สูง มีขนาดฐานกว้างประมาณ 5 เมตร ลักษณะสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งอยู่ภายในกำแพงแก้ว เดียวกับวิหารและเจดีย์ประธาน เจดีย์ลายหมายเลข2 สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ลายผังสี่เหลี่ยม มีการก่อคานด้านใน ไม่สามารถสันนิษฐานรูปแบบได้ เพราะเหลือเพียงส่วนฐาน กุฏิสงฆ์ อาคารนี้มีแผนผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปรากฏการก่อคานกลางและคานโดยรอบ ภายในระหว่างคานอัดด้วยเศษอิฐหักและดินเพื่อใช้เป็นฐานอาคาร ส่วนบนพังทลายสันนิษฐานว่าเป็นวิหารหรือกุฏิสงฆ์เนื่องจากอยู่นอกเขตพุทธาวาส
เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ